สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Corolla สามห่วง สีแดงคันนี้นะครับ ปี เก้าห้า ครับ ตัวท็อปเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับ รถยนต์คันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ สีสันรอบคันมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตามปกติของรถยนต์มือสองนะครับ คันนี้ช่วงล่างแน่นขับขี่ดีมากๆนะครับ ช่วงล่างเงียบไม่มีเสียงดังใดๆนะครับ ทางเลี้ยวซ้ายสุดและขวาสุดไม่มีเสียงดังตกหลุมไม่มีดังใดๆทั้งนั้นนะครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดภาษีปี หกเจ็ด ครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ พร้อมใช้งานทันทีครับพวงมาลัย power นะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่อยากจะใช้รถกันแดดกันฝนนะครับ ขับขี่ไปไหนมาไหนนะครับ โดยที่ไม่ต้องเก็บงานใดๆนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ คันนี้เปิดราคาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาท ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการขับส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ที่ได้ให้ไว้เลย